ราคาไม่แพงนะ
ฟิโล
สีช้างด่างขาว
หรืออโลคาเซียอโลคาเซียเนี่ยพี่บอลใช่ไหมบอลใช่ไหม
ครับบอล
อโลคาเซียหูช้างด่างขาว
ครับ
เดี๋ยวพี่ผมมาที่ยกกระถางได้ไหมพี่ ได้ครับขออนุญาตถ่ายนะพี่นะ
ได้
ยังไงพี่ราคาประมาณไหนครับเนี่ย
นี่ผมปล่อย 6,500
เดี๋ยวขอดูลายด่างก่อนเดี๋ยวพี่โอ้ยด่างสวยนะ สามก้านครับพี่
ตามการ
หูช้างด่างขาว
เป็นไม้หน่อ
มีกี่กระถางเนี่ยอีกกระถางข้างกันเท่ายังไงเนี่ยพี่
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน 6,500 ใช่ไหมพี่
ครับ
สองกระถางอันนี้ก็ใช้เหมือนกันแต่ราคาลงหน่อย
ครับอันนี้ 4,000 อันนี้ 3,000 อันนี้มี 2,000
แต่อันนี้สวยกว่านั้นนะ
ครับมันสวยมากสวยมากเลย
เนี่ยสวยนะอันนี้4นี่ 3ใช่ไหม ก็ราคาประมาณ 3,000 ถึง 6,500 เนาะพี่เนาะมีหลายขนาดใช่ไหมพี่
เนี่ย 2,000 ก็มีครับตอนนี้
อันนี้ 2,000 ใช่ไหมพี่
ครับผม
ขนาดกำลังใครอยากลองไปเลี้ยงนี่เนาะพี่เนาะ
ใช่มันไม่ตายแหละผมมันแยกหน่อมา
ครับผม
มีราก
ยังไงพี่ช้างเหลืองไงอะ
อันนี้1,500
ฮะ เอาดีๆ
ต้นมันเริ่มเลย
อโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองใช่ไหมพี่
ครับเนี่ย 1,500 อันนี้ 1,200
โอ้แต่สมัยก่อนนี่คือต้นขนาดนี้นี่คือ
อันนี้ก็ 6-7 หมื่น
1,500 1,200
อันนี้ 1,200 อันนี้ 1,500
อ๋อเอา 1,500 สองตัวนี้
ใช่ครับ
1,500 สองตัวนี้ต้นใหญ่อ๋อ 1,200คือต้นนี้แต่ 1,200ก็สวยอะพี่
แล้วฟอร์มสวยมันก็ด่างหมดทุกใบเลย
ฟอร์มมันสวยจริง แล้วก้านเกินมันก็แม่งอันนี้ด้วยนะพี่นะ
ครับ
ด่างมาเลยอ่ะ
เนี่ยประกายดาวตรงนี้ก็สวย ครับ
ยังไงพี่เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเจ้าพี่
3,500ตอนนี้
เท่าไหร่นะ
3,500ไปก่อน
โอ้เพราะมันไกลนะพี่นะ
ครับไก่
ไกลหลายใบเลยนะ
มีหน่อนะฮะ
ข้างล่างใช่ไหมพี่
หน่อ มีหน่อออกมาแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไง เสน่ห์จันทร์ประกายดาวกาย โอ้ ด่างสวยทุกใบเลยนะพี่
ครับ
โอ้แต่กายไอตัวกายนี่คือก็กายสวยนะ
ไก่สวย
โอ้1 2ประมาณ3ใบนะพี่เนาะ ราคาอีกทีได้ไหมพี่
3,500ครับ
3,500โอ้จับต้องนะพี่เนาะ
ครับ
ไซส์เล็กเท่าไหร่นะใหม่ดิพี่
25 บาท 5 กระถาง100
25 บาท5กระถาง100 25 บาทใช่ไหมพี่
ครับ25 บาท
เป็นมะยมเหรอพี่ใช่ไหม
มะยมเงินมะยมทองครับ
มะยมเงินมะยมทอง อ๋อมีจำนวนเหรอพี่ใช่ไหมเนี่ย
มันมีเยอะเดี๋ยวนี้มีเยอะออกใบที่แตกอันนั้นไซส์ละ50
แล้ว ไอ
บาท
เท่าไหร่นะพี่
50
สวยเหมือนกันเนาะ
ใบมันจะสวยมันเพิ่งแตก
มีเป็นเวิ้งเลยแต่ว่ามีจำนวนเยอะเหมือนกันพี่ใช่ไหม
เยอะผมขายไปเยอะแล้วเนี่ย
อ๋อสวยนะพี่นะ50 บาทงาช้างนี่
เริ่มที่สวยมาเยอะ
งาช้างนี่ประจำอยู่แล้ว
มีประจำ
15 บาทนี่คือก็ใหญ่เหมือนกันนะพี่
ครับ20 เซน
10 บาทก็คือจุ่มจิ๋มก็คือนี้ได้เลย
ครับ16 เซน
เอ๊ะถ้ามันโตก็คือตัดเอาไปชำต่อได้เลยเหมือนกันใช่ไหมพี่ใช่ไหม
มันไม่สูงกว่านี้แล้วนะนี่เป็นกิ่งสองทาง
อ๋อครับ
ตามไซส์เลย
ประมาณนี้เลยใช่ไหมพี่
ครับไซส์ไหนไซส์นั้นเลย
10 บาทกับ15 บาท มีจำนวนเยอะด้วย โอ้โคตรเยอะเลยพี่ เยอะจริง
สั่งได้ครับเป็นพันเป็นหมื่นก็มีครับ
มีใช่ไหมโอ้เป็นร้อยเป็นหมื่นก็มีเหรอ
มีสวนเยอะครับสวนเยอะ
ฝากร้านไหนครับ
ครับไอ้
ชื่ออะไรพี่
นัตการร้านนัตการครับ
อ๋อพี่ร้านณัฐการเนาะอยู่โครงการ3
ครับ ครับ
ซอย46มากี่วันครับพี่
3 วันเลยครับช่วงนี้มา3วันเลยครับ
อังคารพุธพฤหัสเลยนะ
<laughs> พฤหัสเลยครับ
แล้วก็เบอร์ติดต่อไหนครับ
065
065
770
770
7127ครับ
7127เป็นเบอร์ไลน์ป่ะพี่
เบอร์ไลน์ครับ
เบอร์ไลน์ครับก็ถามได้นะ
ครับทักมาได้
ยิ่งงาช้างนี่มีจำนวนเลยใช่ไหมพี่
ครับมีเยอะมาก
มีเอ๊ะตัวนี้รู้สึกผีเสื้อไม่ค่อยมีแล้วนะพี่
เขาเหมาหมดแล้ว
เขาเหมาไปแล้วโอ้ขายดีเหรอพี่โอ้
ก็ลูกค้าสั่งจะคัดมาให้เขาสวยๆก็เหมาหมด
โอ้ดีครับแต่ถ้าเกิดจะเอาอีกก็ต้องรอก่อนเนาะพี่
ต้องรอให้ร้อนสวยก่อน
ต้องรอก่อนเนาะโอ้ขายดีจริงได้พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ